สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเรื่องที่พี่น้องทะเลาะกัน ไปดูกันเลย อ้าวลูกอยู่ตรงนี้เหรอ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะ โอเคค่ะแม่ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ไปดีกว่า โห ห้องพี่นี่มัน นอนหลับสบายจังเลย นี่แพร ค่ะแม่ มีอะไรเหรอคะ ไปทำอาหารให้น้องเดี๋ยวนี้นะ โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวแกทำให้ลูกฉันนะ ถ้าแพรทำของที่ไม่อร่อยให้ลูกสาวของฉันน่ะ แพรโดนตีแน่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กิฟลูกกิฟ กิฟอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นั่นเอง กิฟลูก อะไรเหรอคะแม่ เดี๋ยวพี่อ่ะ เดี๋ยวแพรทำขนมให้ลูกนะ โอเคค่ะแม่ เย้เย้เย้จะได้กินขนมแล้ว เย้เย้เย้เราจะเสร็จตอนไหนล่ะคะ หนูหิวแล้ว อ๋อ แม่ไม่รู้น่ะ แพรเขาน่าจะตั้งเวลาแหละ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ งั้นหนูกอดตุ๊กตารอนะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่เฝ้าดูลูกให้นะ โอเคค่ะ ลูกก็นอนสักที เราจะได้ไปนอนบ้างแล้ว ทำไมเป็นลูกของคุณแม่แบบนี้นะ ใช้ลูกแบบนี้ไม่ดีเลย เราใช้อะไรเป็นอาหารดีนะ อ๋อ เราต้องกินผลไม้บ้างนะ นี่เลย เอาไปล้างก่อนแล้วกัน ล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาต้มเลยละกัน อันนี้หั่นแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ปิ้งได้เลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาไปให้แม่ดีกว่า ถึงสักที ไปแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันเอาห้องลับนี่หว่า ให้คุณแม่ แม่นี่มันไม่เห็นกันเหรอเนี่ย งั้นเราเอาตู้เสื้อผ้าหลบก่อนละกัน เราต้องหาก่อนนะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ เปลี่ยนก่อนค่ะ อะ อะไรเหรอลูก คุณแม่ ไปนอนน้องก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ เกือบไปแล้ว เสร็จแล้ว เหนื่อยจังเลย เรารีบเข้าห้องไปดีกว่า เข้ามาแล้ว เลือกชุดไหนดี เลือกไม่ได้เลยแฮะ มีอะไรบ้างนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แล้วแหละ งั้นมาแต่งหน้า รอแล้วกัน หน้ารอแล้วกัน อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจแต่งด้วย ไปดีกว่า เสร็จแล้ว เหนื่อยมากเลย
แม่ไม่ตายอีก
ขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ขึ้นมาแล้ว นี่มันห้องเรานี่หว่า แถวนี้ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเราอะมีความลับ กับประตู ตรงนี้ ฉันไม่น่าเลยที่จะเข้าประตู มา ฉันยังไม่เปิดเผยตัวตนอีก ฉันไม่ใช่ชื่อแพร ฉัน ต้อง บอกว่า ฉัน ชื่อ ไม่ ฉันไม่บอกหรอก ไม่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  ฉันจะบอกหรือไม่บอกดีอ่ะ ไม่เป็นไร ลืมเรื่องนั้นไป เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว นี่มัน ก็ แห้งแล้วนะ งั้น ฉันไปอาบน้ำรอ ละกันนะ เสร็จแล้ว ฉันต้อง กักตัวอีก นี่ไงรองเท้า แล้ว ลืมเรื่องอันนั้นไปเถอะ ตรงนี้นี่แหละทางออก ออกมาแล้ว ฉันต้องหารถอีกเหรอเนี่ย อ้าวนี่ไง โอ้ มหัศจรรย์มาก เธอ เด็กผู้หญิงคนนี้มันดูแปลกๆอ่ะ เออ มันเหมือนจริงแหละ เฮ้ยนี่มันกระเป๋าของเรานี่ ไม่ใช่สิ กระเป๋าของเราน่าจะลืมอยู่ใน เธอเขาดูแปลกมากเลยอะจริงๆ อะไรอ่ะทำไมต้องมาว่าฉันด้วยอ่ะ นี่เธอ ล้อฉันทำไม ฉันไม่รู้อะไรเลยว่าเธออะ ล้ออะ เอ้า อะไร ฉันจะล้อเธอก็เรื่องของพวกฉัน ใช่ใช่ เธอ ทำไมทุกคนต้องว่าฉันด้วยอ่ะ ฉันไปก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก มาร้านคาเฟ่ก่อนก็ได้ จะได้ผ่อนคลายนิดนึง เฮ้ยมาแล้ว ขอชาเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็เค้กค่ะ โอเคได้ครับ ขอโทษทีนะครับ พอดีไม่มีชานมครับ อ๋อ เอากาแฟก็ได้ค่ะ โอเคครับ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมให้ฟรีนะครับ แล้วคนอื่นล่ะ ไม่ให้ครับ เพราะว่า ไม่สวยเหมือนคุณนะครับ เฮ้ย ใครมันจะน่ารักแบบนี้เนี่ย พอพอพอ เปียกหมดแล้ว อ้าว ยืนก็ได้นะ อ้าว ฉันตื่นไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อร่อยมากเลย ขอให้พี่เขาอันหนึ่งแล้วกัน ไปละ ต้องไปหา ต้องไปเดินหาโรงเรียนอีกเหรอเนี่ย จริงๆก็หน่อยนะ โอ้ย ต้องข้ามถนนให้ได้ แต่เราต้องรอนี่ ไม่เป็นไร เราเดินเองก็ได้ เดินมาไกลซะด้วย ว้าว ถ้วยรางวัล อยากได้จัง แต่ว่าเราต้องเรียนก่อนนะ พวกเธอ มีเด็กใหม่ด้วย นี่ไง มาพอดีเลยอ่ะ อุ๊ย ทำไมมีตาสองสีอ่ะ เฮ้ย น่ากลัว ปีศาจเธอ เธออย่าไปว่าเขาเลย ตอนเด็กๆเธอ ก็เคย โดนนะ อย่าบอกแบบนั้นดิ โอ้ เธอไม่เห็นใจฉันบ้างเหรอ ไม่อะ ฉันไม่ได้ชอบเธอสักหน่อย ฉันชอบเด็กใหม่มากกว่า ฮะ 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 อะไรนะ เธอชอบแบบใหม่ เธอก็รักเขาไปเลยนะ โอ๊ย ฉันเดินไปผิดทางอีกแล้วอ่ะ โอ๊ย สิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ย ฉันไม่อยากเดิน ฉันอยากเดินอ่ะ เฮ้ย อ้าว สวัสดีค่ะครูสมจริง อ้าว สวัสดีจ้ะ แล้ว ทำไมหนูตาแดงล่ะ อ๋อ หนูไม่ได้ร้องไห้นะคะ หนูแค่ อะไร หนูแค่ขยี้ตาค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เกือบไปแล้ว โอ้ย โต๊ะเราอยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไง ที่มีเครื่องสำอางนี่เอง อ้าว สวัสดี สวัสดี ฉันน่ะไม่มาสายหรอกนะ แต่เธออะมาสายกว่าฉันอีก ไม่อะ ไม่อะ เธออะตื่นสายกว่าฉันอีก ไม่ เธอตื่นสายกว่าฉันอีก <laughs> ไปไป เราเข้าห้องเรียนแล้วนะ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย ตัดไปที่เพื่อนสนิทของ เลน คนนี้ เคยเป็นนักเลงแต่ เขาไม่เป็นแล้ว เขาชื่อว่า เกณฑ์ หรือ เรียกว่า ลินเกน ก็ได้นะ ส่วนคนนี้ ชื่อว่า เด็กน้อย หรือเรียกน้อยก็ได้นะ ตัดไป เลน ฉันต้อง ควรขอโทษเขาแหละ ฉันรับผิดชอบเองแล้วกันนะ นี่ อย่านะ อย่ามากลั่นแกล้ง อย่ามากลั่นแกล้งฉันนะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ทำอะไรแล้ว เธอขอโทษอะไร ฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลย เธอ ฉันนี่แหละ ที่ฉันต้องขอโทษเธอ ฮะ เธอเหรอ งั้นเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ โอเค เรารับผิดชอบได้ โอเคนะ อะแฮม อะแฮม เฮ้ย มีอะไรหาเรื่องเหรอ อ้าว ยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> อยากหาเรื่องอะ ไม่อยากหา แต่อยากหาแฟนอะ เฮ้ย เอาดีๆ <laughs> นี่มันจะตลกเกินไปแล้วนะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ใช่ เราต้องจำเอาไว้นะ ทุกคนขอโทษที่ไม่ได้อัดคลิป EP 3 อันนั้นนะคะ เรื่องฆ่าตัวตายนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ มีแค่ EP 2 เท่านั้น อ่ะ ทุกคนรอ EP 2 นะคะ พรุ่งนี้นะคะ รอ EP 2 นะคะ Let's go.